สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Modern Law Academy อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่มาตรา สี่สิบห้า ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาค่ะ สำหรับมาตรา สี่สิบห้า นะคะ จะเป็นเรื่องฟ้องทางอาญาแล้วไม่ตัดสิทธิ์ฟ้องทางแพ่งอีกค่ะ มาตรา สี่สิบห้า คดีเรื่องใดถึงแม้ว่าได้ฟ้องในทางอาญาแล้ว ก็ไม่ตัดสิทธิผู้เสียหายที่จะฟ้องในทางแพ่งอีก ในคดีอาญานั้นไม่ว่าจะเป็นคดีที่พนักงานอัยการยื่นฟ้องหรือผู้เสียหายเป็นโจทก์ยื่นฟ้องเองก็ไม่ตัดสิทธิผู้เสียหายที่จะยื่นฟ้องในทางแพ่งอีกค่ะ เช่น พนักงานอัยการเป็นโจทก์ยื่นฟ้องจำเลยในข้อหาชิงทรัพย์ ผู้เสียหายขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการ แต่ไม่ได้ขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง เช่นนี้ผู้เสียหายก็ย่อมมีสิทธิฟ้องจำเลยในส่วนแพ่งได้ และฟ้องได้โดยไม่ต้องรอให้คดีอาญาถึงที่สุดก่อน และแม้พนักงานอัยการจะฟ้องคดีอาญาและมีคำขอในส่วนแพ่งให้จำเลยคืนหรือใช้ราคาทรัพย์ตามมาตรา สี่สิบสาม แต่ผู้เสียหายเห็นว่าตนเองได้รับบาดเจ็บจากการกระทำความผิดของจำเลย ผู้เสียหายก็มีสิทธิฟ้องจำเลยให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในส่วนนั้นด้วย แต่จะไปฟ้องให้จำเลยคืนหรือใช้ราคาซ้ำซ้อนกับคำขอของพนักงานอัยการไม่ได้ ถือเป็นฟ้องซ้อนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม วรรคสอง อนุหนึ่ง เพราะคดีในส่วนแพ่งที่พนักงานอัยการขอให้จำเลยคืนหรือใช้ราคาทรัพย์นั้น เป็นการฟ้องแทนผู้เสียหาย ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าคำว่าโจทก์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม วรรคสอง อนุหนึ่ง รวมถึงคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องจำเลย เป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา และขอให้จำเลยคืนหรือใช้ทรัพย์หรือใช้ราคาทรัพย์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบสาม ถือว่าเป็นโจทก์คนเดียวกัน ตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสองสี่หนึ่งสี่ทับสองห้าสี่เจ็ด ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาแค่หนึ่งมาตรานะคะ คือมาตรา สี่สิบห้า จะเป็นเรื่องฟ้องทางอาญาแล้วไม่ตัดสิทธิ์ฟ้องในทางแพ่งอีกค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ฟังจนมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ